ต่อเติมฝ้าเมทัลชีทแบบนี้เป็นที่นิยมกันอย่างมากๆ หลายคนอาจเคยเห็นมาแล้วการต่อเติมฝ้าเมทัลชีทแบบนี้ ด้านบนเนี่ยเราใช้เป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟม ในส่วนของโครงสร้างหลังคา ตรงนี้เราใช้เป็นโครงสร้างไซส์ เอ็กซ์ แอล ตามสเปคบริษัทของเรา จะเป็นเหล็ก สี่คูณสอง เทิร์นด้วยเหล็ก หกคูณสอง วิ่งเป็นอาเสกรอบของหลังคารอบนอก ส่วนอาเสหลังรางน้ำตรงนี้เราใช้เป็นขนาด สี่คูณสอง ตัวเหล็กจันทันและเหล็กแปรเราใช้เป็นเหล็ก สามคูณสอง จากเดิมเหล็กแปรเราใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้ว ในส่วนของฝ้าหลังคาตรงนี้เราใช้เป็นฝ้าเมทัลชีท ฝ้าเมทัลชีทจะมีหลายแบบ จะมีแบบฉนวนหนา ฉนวนบาง หรือไม่มีฉนวนเลย ผมแนะนำนะครับ ให้ไม่มีแบบฉนวนหนา จะใช้เป็นฉนวนบางก็ได้ที่เป็นเมทัลชีท พี อี หรือจะไม่มีฉนวนเลยก็ได้ ในส่วนตรงนี้ถ้ามีฉนวนน่ะมันจะต้องเพิ่มขนาดเหล็กเข้ามา และทีเนี้ยจะทำให้ตัวน้ำหนักของหลังคาเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะ ถ้าผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวไม่มีฉนวนจะดีกว่านะครับ ถัดมาในส่วนตรงนี้ที่เป็นไฟแสงสว่าง เราใช้เป็นไฟริบบิ้น ไฟริบบิ้นติดตั้งยังไง เราจะติดตั้งตามร่องของตัวฝ้าเมทัลชีทเลย จะไม่เหมือนกับตัวไฟกล่องเหลี่ยมหรือไฟฝังฝ้า ถ้าเป็นไฟ แอล อี ดี ฝังฝ้าถามว่าทำได้ไหม ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าทางช่างเนี่ยเขาต้องมากรีดฝ้า และทีเนี้ยมันจะจบงานไม่ค่อยสวย ถ้าผมแนะนำให้ใช้เป็นไฟริบบิ้นแบบนี้จบงานสวยแบบมากๆ วิธีการเก็บงาน ตัวนี้การติดตั้งเราไม่ได้ใช้กาวสองหน้านะครับ เราใช้เป็นคล้ายๆก้ามปูนะครับ แล้วก็ยึดกับตัวฝ้าไปเลย ถ้าใช้เป็นกาวสองหน้าถามว่าทำได้ไหม ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยนิยม เพราะว่าในส่วนตรงนี้มันอยู่ภายนอกไม่ได้อยู่ภายใน ถ้าเป็นภายในเนี่ยใช้ สาม เอ็ม ได้เลย แต่ถ้าอยู่ภายนอกเนี่ยโดนทั้งแดดโดนทั้งฝน ผมไม่แนะนำให้ใช้กาวสองหน้านะครับ ถัดมาในส่วนของการต่อไฟ ถ้าไฟเนี่ยมันยาวเกิน หก เมตร สิบ เมตรเนี่ยจะต่อไฟยังไง วิธีการต่อตรงนี้เลย มันจะเป็นเหมือนตัวเสียบนะครับอ่ะถ้าเราเสียบล็อกเข้าไปเนี่ยอ่ะมันก็ติด ตรงนี้ถ้าไฟเสียเราก็สามารถถอดแค่ไฟเนี่ยจุดนี้แล้วก็เสียบใหม่ได้เลย เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นไฟต่อนะครับ มันไม่ได้เป็นไฟเส้นเดียว แต่ว่าเวลาเปิดเนี่ยมันเปิดทีเดียวได้เลย สำหรับใครที่สนใจจะต่อเติมหลังคาแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามากันได้นะครับ